สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับเปิดคลิปสยอง 6 โจ๋รุมฆ่าโหดหน้าผับเมืองกาญจน์ตำรวจตามจับได้แล้ว2นะครับ วันที่ 7 ธันวาคม 2558 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ที่ใช้ Facebook ชื่อสิบเอกนนทกิจน้ำแก้วนำคลิปวิดีโอ จากกล้องวงจรปิดเผยแพร่ลง YouTube เหตุทำร้ายร่างกายหน้าร้านอาราเบียนตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเช้ามืดของวันที่6 ธันวาคม 2558 นะครับมีผู้บาดเจ็บ1รายเสียชีวิต1รายโดยมีสมาชิกเข้าไปแชร์ภาพและร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่ต่างรุมสาปแช่งการกระทำที่เหี้ยมโหดของกลุ่มวัยรุ่นเป็นอย่างมากสำหรับคลิปวิดีโอมีความยาว 1.13 นาทีนะครับ ผู้บาดเจ็บชื่อนายพีรพงศ์หรือนิกเลืองจันทร์อายุ 22 ปี อยู่บ้านเลขที่ 371 หมู่ 2 ตำบลไร่ใหม่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนผู้ถูกกลุ่มวัยรุ่น ประมาณ 5-6 คนรุมทำร้ายร่างกายด้วยกันรุมเตะต่อยใช้ก้อนอิฐ ทุ่มทุบใบหน้าและศีรษะ รวมถึงใช้ท่อนไม้ตีเข้าที่ใบหน้าอย่างรุนแรง และนอนแน่นิ่งเสียชีวิตคาที่นะครับ คือนายกฤษดาหรือเอิร์ธอ่อนน้อมอายุ 19 ปีอยู่บ้านเลขที่ 10/1 หมู่ 3 ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ล่าสุดเมื่อเที่ยงวันที่ 7 ธันวาคม 2558 พันตำรวจเอกพิสุทธิ์สุรสรผู้กำกับการสภ.เมืองกาญจนบุรีพร้อมด้วยพันตำรวจโทบัญชาศรีรุตเมธากรรองผู้กำกับการ ปราบปรามสภ.เมืองกาญจนบุรีพันตำรวจโทสุชายเททัศบุตรรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรี พร้อมกับกำลังเจ้าที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรีนะครับได้จับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่น ที่ร่วมกันก่อเหตุได้แล้ว2รายประกอบด้วยนายตินหรือเวเทวกุล อายุ 21 ปีอยู่บ้านเลขที่ 204/105 หมู่ 3 ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีและนายไพศาลหรือโอ๊ตจันเมธากุลวัฒน์อายุ 20 ปีอยู่บ้านเลขที่ 23 ถนนชัยชุมพล ตำบลบ้านใต้อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำเพื่อติดตามจับกุมผู้ร่วมกระทำผิด สำหรับคนร้ายที่ยังคงหลบหนีอยู่อีก4รายศาลจังหวัดกาญจนบุรีได้อนุมัติหมายจับและตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคม 258 ที่ผ่านมา คือนายพงศวิทย์เทพกาวีระนะครับอายุ 22 ปีอยู่บ้านเลขที่ 268 หมู่ 4 ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี 2 นายนิตินัยหรือมอส วัชรานุทัศน์อายุ 25 ปี อยู่บ้านเลขที่ 8/16 ถนนแสงชูโด ตำบลบ้านใต้อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีส่วนผู้ต้องหาอีก2รายไม่ทราบชื่อแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพใบหน้าได้อย่างชัดเจนเจ้าที่รู้ตัวหมดแล้วนะครับอยู่ระหว่างการติดตามจับกุมนะครับ พันตำรวจเอกพิสุทธิ์เปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในเวลาประมาณ 3:50 น.ของวันที่ 6 ธันวาคม 58 ที่บริเวณริมฟุตบาทหน้าร้านอาราเบียนเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุจึงรีบเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุส่วนผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเจ้าหน้าที่ได้นำส่งตัวส่งโรงพยาบาล พหลพลพยุหเสนาทันทีนะครับจากนั้นจึงรีบตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างละเอียด จนกระทั่งทราบว่าผู้ก่อเหตุนั้น มีใครบ้าง จึงรีบรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุทั้ง 6 รายในเวลาผ่านไปประมาณ 20 ชั่วโมงนะครับเจ้าที่ก็สามารถติดตามจับกุมตัวนายตินหรือเว ขณะหลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านญาติส่วนนายไพศาลหรือโอ๊ตจับกุมตัวได้ในช่วงเช้าที่ผ่านมาขณะหลบซ่อนตัวอยู่ในชุมชนชุกโดน สำหรับผู้ต้องหาที่กำลังหลบหนีอยู่ 4 รายนั้นขณะนี้เจ้าที่ได้แบ่งกำลังออกเป็น 4 ชุด เพื่อตามประกบคนร้ายแต่ละรายคาดว่าคงจะสามารถจับกุมตัวได้ในเร็วๆนี้นะครับ ฝากไปถึงผู้ปกครองของผู้ต้องหาทั้ง 4 รายว่าหากทราบว่าบุตรหลานคือผู้ร่วมก่อเหตุขอให้รีบนำบุตรหลานเข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเร็วเพราะโทษหนักจะได้เป็นเบาและหากมีการต่อสู้หรือขัดขืนการจับกุมของเจ้าที่อาจจะมีความจำเป็นต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด เพราะหนึ่งในคนร้ายมีอาวุธปืนอยู่ด้วย เบื้องต้นจากการสอบสวนผู้ต้องหาที่ถูกจับตัวได้นะ สารภาพว่าไม่เคยรู้จักกับผู้ตายมาก่อน ก่อนเกิดเหตุนายพงษ์วิทย์เทพกาลีวีระนะครับคนร้ายที่กำลังหลบหนีเป็นผู้เดินเข้าไปถามผู้ตายที่เดินมากับเพื่อนหญิงว่าใช่เด็กเตาปูนที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่า หรือไม่นะครับซึ่งผู้ตายก็ตอบว่าไม่ใช่ ตนเป็นเด็ก ท่ามะขามแต่นายพงษ์วิทย์ไม่ยอมเชื่อจึงลงมือชกต่อยเมื่อพวกตนเห็นจึงเข้าไปรุมทำร้ายด้วยการเตะและต่อยพร้อมทั้งใช้ปูนปั้นรูปตุ๊กตาและไม้เบสบอลทุบตีเข้าไปที่ใบหน้าและศีรษะส่วนเพื่อนที่หลบหนีอีก2 คน ชื่อนายต้นที่พกอาวุธปืนและชื่อนาย เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะครับ การทำร้ายร่างกายเดี๋ยวดูนะครับ
กลุ่มมันนั่นแหละ
ปึ้งปึ้ง
ไอ้ท่านดำมัน
พอยิ่งนะ
กลุ่มมัน
แต่วิทย์คุ้มอีกครั้งหนึ่งปึ้ง
อืม
หัวอย่างเดียวเลย
นั่นแหละกลุ่มวิทย์นั่นแหละ
นี่มันล้มเลยเนี่ยมันเตะเนี่ย
นั่นแหละ
แล้วไม้เบสบอลก็อีกสองดอก
มีลูกซองสั้นปืนลูกซองยาวไงพักฐาน
เนี่ยคือมันทำท่ากระทืบเนี่ยคือล้มนอนแล้ว
ตายเพราะไม้เบสบอลนะนิ่งเลยเพราะไม้เบสบอล
เนี่ยนอนแล้วเนี่ยกระทืบ
อืม
ที่พาไปโรงพยาบาลไวไม่ตายหรอกนะ
อืมอืม
โอ้โห
อืม
มัน
อืม
นิ่งไปแล้ว
รูปชัดมากเลย
โอ้โหเลยพี่โอ้โหมันเน้นๆเลยพี่
อืม
ง้างแบบโอ้
นี่ไอ้มอสตัวใส่หมวกนี่ใช่ไหมไอ้นี่ไม้เป็นบอลมาปอกปอก
อืม อืม
แล้วมาหวดอันนี้สองดอกหลัง
นี่
รู้น่าจะรู้เมื่อกี้โทรหาถามว่าจะเช็ค
ตุ้ม
นี่มันให้ตายเลยนะ
ฟาด
อืม
อ๋อไอ้เหี้ยนั่นมันเอา
ให้ตายเลยตีตายเลยตีไม่กลับว่านั้นเลย
ยังไม่ได้พูดอะไร อืม
ก็ไอ้นั่นมัน
ตีตาย
ท้ายทอยเลยมันจะมีอีกกล้องมุมหนึ่งมันหวด
ไอ้ท่านดำนั่นน่าใช่ใช่
มันโกรธลงเหรอไม่มันต้องโกรธอยู่เรื่องอะไรมันตีถึงตายทำไมมัน
ท้ายทอย
อืม
โกรธเรื่องอะไรสักอย่างตี
นั่นแหละอันนี้ก็ที่ไหน
พวกนี้เตาปูน